มาบนเวทีมวยคู่ที่สองเป็นการพบกันในมวยรอบ จุดสามห้าเจ็ดนะครับชื่อว่ายอดมวยเก่ง ฝ่ายแดงคือรวยอคุณธรครับร้อยเอ็ดปอนด์น้ำเงินทรงพลเมืองพระบาททรงพลจะไหว้ครูขึ้นมายืน ส่วนทางฝ่ายแดงรวยนั้นไหว้ครูเสร็จไปแล้วครับ ถึงแม้จะเป็นมวยรอบนะครับเราก็ยังมีรางวัลพิเศษจากแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะ ถ้าแผลแตกครับ เกิดบาดแผลขึ้นมาก็มีค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยนอกจากการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมีรางวัลพิเศษ หนึ่งหมื่น จากแอนตาซิน จนได้แค่ฟันหางหนักหน่อยครับรับไปเลย สามหมื่น เม็ดละห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ สองพัน แล้วก็เรียนนิดนึงนะครับว่า สำหรับฝ่ายแดงนั้นถ้าชนะวันนี้ก็จะได้รับทองคำเพิ่มขึ้นครับเป็นห้าบาทส่วนทรงพลครั้งแรกของการเข้าสู่มวยรอบชนะได้สามบาท ทั้งคู่นั้นจะเป็นมาอย่างไรครับประวัติเขาเชิญคุณสุพลนันท์ครับ
ค่ะสำหรับประวัติของฝ่ายแดงนะคะ รวยอคุณธรน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ค่ะชื่อจริงจำเนียนสมาคมเป็นคนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีชกมาแล้วทั้งหมดแปดสิบสามครั้งชนะหกสิบห้าครั้งแพ้สิบห้าครั้งเสมอสามครั้งค่ะครั้งล่าสุดนะคะชนะคะแนนเด่นสารคามบขสที่เวทีสยามอ้อมน้อยค่ะผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณพรบุญญาพิสมพานค่ะ ฝ่ายแดงเป็นมวยประเภทฝีมือนะคะมีอาวุธที่ถนัดคือเตะซ้ายเข่าในค่ะสำหรับฝ่ายน้ำเงินทรงพลเมืองพระบาทน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เท่ากันค่ะชื่อจริงอำนาจบุญดิเรกนะคะเป็นคนอำเภอสวนหลวงจังหวัดกรุงเทพค่ะ
ตอนนี้คุณขาวผ่องสิทธิชูชัยครับหัวหน้าแผนกกิจกรรมพิเศษบริษัทโอสถสภาจำกัดจะขึ้นไปมอบมาลัยเป็นกำลังใจนะครับ โอสถสภานั้นเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มจุดสามห้าเจ็ดครับ
แต่ว่า
ค่ะแล้ว ประวัติยังไม่จบนะคะฝ่ายน้ำเงินค่ะสำหรับน้ำเงินอายุสิบหกปีค่ะ เอ่อชกมาแล้วทั้งหมดเจ็ดสิบสองครั้งค่ะชนะห้าสิบเอ็ดครั้งแพ้สิบเก้าครั้งเสมอสองครั้งนะคะสำหรับครั้งล่าสุดค่ะแพ้คะแนนเอ็ดดี้วอวงสุริยาที่ลุมพินีค่ะผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณอัมพันธ์โตวานะคะฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยประเภทฝีมือค่ะมีอาวุธที่ถนัดคือหมัดเตะเข่าในนะคะสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการสนธยาไพรอนันต์ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะเครื่องทำน้ำแข็งนิวตัน มอบเงินสดเช่นเดิมค่ะ สามพัน บาทแก่นักมวยที่ชนะน็อกยกใดก็ได้ค่ะ
นักมวยไทยนี่ถ้าบอกว่าก่อนจะชกนะครับจะต้องมีการไหว้ครูหรือว่าท่ารำมวยนี่เขามีหลายท่าเหลือเกินนะครับ เมื่อสักครู่นี้ฝ่ายน้ำเงินก็ทรงพลเมืองพระบาท ก็ไหว้ครูได้สวยงามมีหลายๆท่าทั้งขึ้นพรม คือการขยับร่างกายโยกตัวไปข้างหน้าพร้อมกับการหมุนมือแล้วก็มีทั้งหงเหินนะครับ เรียกว่ากระดกหางหง แล้วก็หงสะบัดหางก็มีคือลักษณะของหงกระพือปีก แล้วก็กระดกหางหงสะบัดหางอีกเหมือนกัน นี่เป็นท่าลีลาการไหว้ครูของนักมวยนะครับก่อนการชก จะต้องรำลึกถึงครูบาอาจารย์ มาชมคู่ที่สองของยอดมวยเก่งจุดสามห้าเจ็ด ของบริษัทโอสถสภาจำกัด ฝ่ายแดงคือรวยนะครับรวยอคุณธร น้ำเงินได้แก่ทรงพลเมืองพระบาท น้ำหนักร้อยหนึ่งปอนด์เท่ากัน ยอดมวยเก่งจุดสามห้าเจ็ดมวยรอบนี้นะครับ เรียกว่าเป็นรอบเดียวในประเทศไทยที่ผู้ชนะเนี่ยก็ได้สร้อยคอทองคำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับคุณดูเดชครับ
นอกจากค่าตัวนะครับเดี๋ยวจะว่าค่าตัวจ่ายเป็นทองคำค่าตัวนั้นพิเศษแต่ว่ารางวัลที่ได้จากเครื่องดื่ม จุดสามห้าเจ็ดก็คือทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วก็ขอเชิญชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งการกุศลนะครับณวัดบ้านต่อตำบล น้ำโจ้นะครับอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางคืนนี้ในวันที่ห้าพฤษภาคมมีสุนารีราชสีมาปะทะกับวิทูลใจพรหมแล้วก็ในวันที่หกนะครับมีนกพรพนากับรจนาสารคามนกแลคืนนี้ไปด้วยนะครับไปด้วย แล้วก็คืนนี้ใครที่เป็นเรื่องขวัญใจของทายาทสุรพลสมบัติเจริญนะครับคืนนี้ไปที่วิลล่าคาเฟ่มีสุรชัยสมบัติเจริญคืนนี้ซ้ออ้อยนะครับต้อนรับอยู่ที่นี่เลย
มวยคู่นี้สังเกตชัดเจนครับไม่ต้องดูสีกางเกงนะครับดูที่ตัว แดงนั้นคล้ำ ผมเกลียน น้ำเงินมาผิวขาวรูปหล่อครับว่าไว้ผมเนี่ย ดูเป็นหนุ่มขึ้น ทั้งที่อายุอานามนั้นอยู่ในวัยที่จะเจริญกันต่อไปทางร่างกาย มวยรุ่นนี้ครับร้อยปอนด์ต้นๆ
ครับนี่เป็นมวยรอบยอดมวยเก่งจุดสามห้าเจ็ด เราติดตามนะครับว่าใครจะได้สร้อยคอทองคำนี่เรียกว่ามากมายแล้วแชมป์มวยรอบโอ้โหตัดไปทีนึงเรียกว่าขมำไปนิดนึง แล้วก็แฟนที่ชอบเพลงสากลอมตะตลอดกาลนะครับแล้วก็เพลงของเอ็นวิสเพสลีย์เนี่ยเชิญที่ห้องอาหารบางกอกรูม ปากซอยชนะพลนะครับถนนรามอินทราของเป๋โปสเตอร์ มีเมนูพิเศษด้วย นิวยอร์กสเต็กนี่จากอเมริกาไว้บริการด้วยนะครับปากซอยชนะพล ของคุณเป๋โปสเตอร์ห้องอาหารบางกอกรูม
สุดยอดของมวยรุ่นนี้ก็คือทองคำหนักสามสิบบาท ตอนนี้เกือบ หกพัน นะครับทองรูปพรรณนะครับเอา หกพัน คูณด้วยสามสิบครับ ก็เป็นเงินแสนเศษๆเลยมวยน้ำหนักขนาดนี้มีรางวัลถึงแสนนี่มาผมว่าก็เป็นกอบเป็นกำนะครับนำไปเป็นทุนเล่าเรียนนำไปเป็นทุนประกอบอาชีพ นำไปจุนเจือครอบครัวสบายๆยกนี้เป็นเพียงยกแรก น้ำเงินนั้นเพิ่งเข้าสู่การ จัดในมวยรอบครับหมดยกที่หนึ่ง
ค่ะหลังจบรายการมวยวันนี้แล้วนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ ไปได้กอล์ฟค่ะ ที่สนามกอล์ฟ Natural Park รามอินทราค่ะ ขณะนี้ได้ทำการปรับปรุงคลับเฮาส์ถนนทางเข้า Coffee Shop Pro Shop เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ยังไงก็แวะไปชมแล้วก็ทดทดสอบฝีมือกันได้ทุกวันค่ะ ที่สนามกอล์ฟ Natural Park รามอินทราบริหารงานโดยคุณเอกพลทิพย์สุบรรณค่ะ
รายการมวยในศึกแพรนันในวันอังคารที่แปดที่เวทีลุมพินีนะครับรายการนี้เจ๊เชนรับประกันคุณภาพหรือว่าเชนเมืองชนมีตึงมีกันสาธร รายการนี้มาดูว่าธงไทยกับต่อปาตักน่าดูมาก และก็เพชรอรุณนะครับจะฟาดกับเมธีเจดีพิทักษ์รุ่งจรัส จะพบกับดาวโรจน์ดวงใหม่ก็คือบรรพตต่อศิลาน้อยและก็เพชรมหานาคที่ราชดำเนินในวันที่สิบ รายการนี้ก็มีสินชัยน้อยกับสิงห์ดำโอกฤษช้างป่าลูกพระบาทกับศักดิ์ชัยน้อยยุทธการกำธรสิบแปดในศึกเจ้ามังกรนะครับรายการนี้มีเพชรน้ำเอกกับทวริศน้อยและก็ธนชัยจะต่อยกับแสนชัยกีระเกรียงไกร
วันนี้คู่เอกมีรางวัลพิเศษครับจากบริษัท เอ็น เค Time จำกัดนะครับเขาจะมอบนาฬิกาออสตินให้กับผู้ชนะในคู่เอก ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ทางผู้จัดพยายามอย่างยิ่งที่จะหารางวัลมามอบให้กับนักชกครับ ยกนี้เป็นยกที่สอง
ฝ่าย ฝ่ายแดงคือรวยนะครับ น้ำเงินได้แก่ทรงพลเมืองพระบาทไหวครูสวยเหลือเกิน
ไม่แน่ใจครับว่าจะรวยหรือจน
น้ำเงิน นี่แหละครับบางทีบางครั้งเราลุ้นลุ้นลุ้นรู้ว่าเชียร์ไปแล้วนี่ ทำให้บางทีบางครั้งก็บาดเจ็บเหมือนกัน
<laughs> มวยคู่สองเราน้ำหนักร้อยต้นต้นครับร้อยปอนด์
คุณดูเดชครับ
ครับ
พูดถึงว่ามวยรอบนี้เป็นมวยรอบเดียวในประเทศไทย ที่ผู้ชนะเนี่ยมีสร้อยคอทองคำจากบริษัทโอสถสภา
ใช่
ยอดมวยเก่งจุดสามห้าเจ็ดเนี่ยนะ
ครับ
เรียกว่าเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็โอ้โหเสาหน้านี่สุดยอดเลยนะสามสิบบาทนะครับ
เขาเขาเรียกว่ามวยรอบเบิ้ลรางวัล
ครับ
อ่า
วันนี้ฝ่ายแดงนี่ชนะได้สร้อยคอทองคำห้าบาท
ครับ
แล้วก็น้ำเงินนี่ได้สามบาท
ถ้าชนะนะครับ
แฟนมวยถามมาสภากาแฟถามมาบอกว่าสร้อยคอทองคำนี่เกี่ยวกับรางวัลนักมวยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวครับตอบให้เลยนะครับ ทองคำก็ทองคำได้ไปค่าตัวก็เป็นเรื่องค่าตัว นี่คือบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเราพยายามหานะครับหารางวัลมาเป็นเครื่องจูงใจมาเป็นแรงกระตุ้น ให้นักมวยเนี่ยได้ฝึกซ้อมเต็มที่ให้สู้อย่างเต็มฝีมือ เพื่อสร้างชื่อเสียงแล้วก็เพื่อรางวัลด้วย
ฝ่ายแดงก็คือรวยนะครับ แม่อายุนิดเดียวสิบเจ็ดน้ำเงินนี่กลับน้อยกว่าไปอีก เด็กกทมนี่เอง อำเภอสวนหลวงอยู่แถวกทมนี่เองนะครับน้อยคนนักมวยที่อยู่กทมแล้วจะชกมวยส่วนมากก็ใช้เวลาว่างไปในทาง นู่นทางนี้แต่ว่าขออย่างเดียวนะครับเรื่องยาเสพติดห่างไกลไปเลยแล้วก็มาชอบเรื่องของกีฬาแล้วเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแล้วก็มาใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติแล้วเนี่ยทำให้ตัวเองสุขภาพร่างกายดีชื่อเสียงตัวเองก็ดีถ้าบอกเราศึกษาแล้วเนี่ยโรงเรียนก็มีชื่อเสียงวงตระกูลก็ดีและหนำซ้ำถ้าเกิดว่าเข้าโอลิมปิกไปแล้วนี่ชกได้เหรียญทองไปแล้วนี่โอ้โหตลอดชาติเลยทีเดียวนะครับคุณดูเดชครับ
ครับ เรียกว่าสุดท้ายครับสุดท้ายนอกจากชื่อเสียงเกียรติยศหมดยกที่สอง
มาชมกันต่อยกสาม เสาร์หน้านะครับ รอติดตามว่า มวยรอบยอดมวยเก่งจุดสามห้าเจ็ด ผู้ชนะคือก้านเพชรวชิระรุ่งโรจน์แต่บอกชนะนะ สร้อยคอทองคำหนักถึงสามสิบบาทถ้าชนะไปแล้วนี่เบิ้ลเป็นอีกเท่าหนึ่งหกสิบบาทเลยทีเดียว แต่ว่าคู่ชกของก้านเพชรก็คือชัยมงคลอคุณธรบอกว่าวันนั้นสัมภาษณ์แล้วผมว่าโอ้ยเป็นเรื่องธรรมดา มากได้มากได้ไปแต่ว่าผมจะดับความฝันของก้านเพชร
นี่ว่าอย่างนั้นมวยรอบไม่เป็นมวยรอบที่ส่งเสริมจริงๆคือถ้าแพ้แล้วคุณต้องตกรอบไปเลยชนะคุณมีสิทธิ์ตักตวงทองกันต่อไป
นี่นะครับรอติดตามเสาร์หน้านี่โอ้โหชนะสามสิบบาทก้านเพชร มาดูว่าชัยมงคลจะโอ้โหโดนไปดอกหนึ่ง
<laughs> ลูกนี้เข้ามาหลวมครับหลวมไปหน่อย
น้ำ ฝ่ายแดงรวยนะครับน้ำเงินทรงพลเมืองพระบาท เด็กกทมนี่โอ้ยเสียท่ามาวิ่งทำท่าจะไปแจ้งความไม่เอากรรมการผู้ห้ามคือสนธยาแพรนันนะครับ
อืม
น้ำเงินอายุสิบหกฝ่ายแดงสิบเจ็ด ศรีสะเกษ แรกเลยแรกเลยทีเดียวรวยปล้ำแล้วนะครับทรงพล มาโดนตัดล้มไปอีกแม่หน้าขาวเหลือเกิน
แข้งขารู้สึกมันจะเปรี้ยๆลักษณะเมื่อกี้นะครับถ้าเป็นไก่แล้วเขาจับเลยครับหรือเป็นปลาเนี่ยวิ่งหนีเลยแต่นี่หนีไปตั้งหลัก ยกนี้ก็เป็นครึ่งทางนะครับ ดูท่าทางของทรงพลนันทมัชแมง พยายามจะสืบเท้าเข้าไปแต่รวยนั้นไม่ยอมนะครับ มาเบิร์นแข้งซ้ายก็ถีบไปอีก ประกบทรงพลเด้งมาตีเข่า รวยนั้นตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกอดไว้เฉยๆก่อนครับประคับประคองไว้เวียง มาจังหวะกระตุกเวียงล้มลงไป การแก้ข่าวก็มีกลเม็ดเดียบพลายกันต่างๆกันแล้วครับวิธีการจะแก้ลูกข่าววงใน รวยนั้นใช้จังหวะถีบยัน ก็คงจะไม่ชอบวงในครับเพราะเข้าวงในนั้น จะถูกทรงพลตีเข่าถ้าเป็นส่วนใหญ่ มีเด้งมันโต้เหมือนกัน มาจะถูกถูกลัดไปพยายามเบี่ยงครับ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าจะก่อนแล้วไม่แก้เลย ทรงพลก็ตีเอาตีเอา ชายโครงทางซ้ายแล้วแดงทีเดียวครับ แบบตอนนี้ มีผู้ชมเชียร์แล้วครับ ทรงพลก็ตามตี ตามแรงเชียร์ครับ
แม่ชมไปแล้วนะครับดูไปแล้วต้องเรียกว่าติ๊กไปด้วยให้คะแนนไปด้วย ทำดีอาการเสียทำเสียอาการดีเดี๋ยวต่อยกใหม่ผ่านยกสามไปแล้ว มวยรอบยอดมวยเก่งจุดสามห้าเจ็ด ของบริษัทโอสถสภาจำกัด โดยร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์
ค่ะนภาลัยซีฟู้ดนะคะ บนถนนเพชรเกษมซอย หกสิบสาม ค่ะ หรือซอยวัดม่วง บริการอาหารทะเลสดๆ กุ้งหอยปูปลาเป็นๆนะคะ อาหารตามเมนูในบรรยากาศร่มรื่นในเนื้อที่ หก ไร่ จอดรถได้กว่า สองร้อย คันค่ะ มีสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ ทุกคืนพบตลกกายกรรมคาบาเร่คืนละสองคณะ พร้อมเซ็กซี่แดนซ์นักร้องสาวสวยกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตค่ะ ทุกครั้งมีโชว์ไม่มีชาร์จเฮียเบิ้มดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
มาต่อกันยกสี่ อย่าลืมว่าศึกแพรนันในวันอังคารที่แปดพฤษภาคมที่เวทีลุมพินีนะครับ รายการนี้มาดูว่าทองไทยกับตอปาตัก เพชรอรุณจะชกกับแข้งมังกรเมธี ดาวรุ่งคือบรรพตต่อศิลาน้อยจะบี้กับรุ่งจรัสอีกคู่หนึ่งนี่เป็นคู่มวยในศึกแพรนันในวันที่แปดจัดโดยเชนเมืองชนนะครับรับประกันคุณภาพ บนเวทียกสี่ น้ำเงินมา ทรงพลปล้ำเอาเมื่อเทเลยเมื่อแม่อย่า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 ไม่เอาไม่เอาลูกนี้ แม่แฟนมวยบอกไม่ชอบไม่เอา แยกแล้วแยกเลยปล้ำเทเลย ฝ่ายแดงรวยนะครับน้ำเงินทรงพล มาลูกนี้ต้องแยกก่อนไม่เอา กรรมการผู้ห้ามสนธยาพรานันท์บอกชกใหม่ถีบยันอีกทีหนึ่งรวย
วันนี้คู่เอกของรายการนะครับ บริษัท เอ็น เค Time จำกัดครับมอบนาฬิกาออสตินให้กับผู้ชนะ เป็นรางวัลพิเศษครับ เรียกว่าค่อนทาง ทรงพลนั้นกระฉับกระเฉงขึ้นไปเลี้ยงสั่งแล้วครับ พอต้องเข้าไปประกบได้แล้วตีให้ได้ พอปลายยกสามนั้น รวยโดนเข่าเข้าไปก็หยุดไปเหมือนกัน แต่ว่ายกสี่จะตีได้อย่างที่พี่เลี้ยงสั่งหรือเปล่าตรงนี้รวยลัดใต้ปีกไว้ลำบากครับตีลำบากถูกลัดไว้นั่นทีเดียว โอ้ครับไปเริ่มแรกข่าวกันต่อ โดนลัดบ้างเหมือนกันครับ ทรงพลก็ต้องเดินแล้วนะครับ เข้าไปผลีผลามเข้าไป
เอ้ยขยันไม่ได้
ก่อนมาทางปลายยกที่สี่ ไม่ยอมนะครับรวยไม่ยอมให้เข้าแล้ว ไม่จนตัวไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้รวยใช้จังหวะฝีไม้ลายมือ
แม่พูดถึงว่า นักมวยอายุ สิบหก สิบเจ็ด ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้อย่างนี้แล้วเนี่ย และชอบพื้นฐานชอบกีฬาแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่น่านิยม เป็นอย่างยิ่งและดูลีลาศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาดูคู่นี้ฝ่ายแดงรวยน้ำเงินได้แก่ทรงพลนี่ถีไปอีกทีนึง ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานะครับ เด็กไทยของเราเนี่ยจะบอกว่าเกิดว่าเริ่มจะแข็งเท่านั้นนะเขาบอกว่าเตะเตะนี่ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว มีระบบ การป้องกันตัวลูก ล่อลูกชนวงนอกวงในพร้อมหมดยกที่สี่ ของคู่ที่สองมวยรอบยอดมวยเก่ง มาฝ่ายแดงรวย น้ำเงินทรงพลนะครับ เบียดสู้ แต่ว่าลูกแข็งแรงแล้วเนี่ยลูกไล่แขนอาวุธหลากหลายกระชากนี่ดูมา
ค่ะสำหรับพญาแรดสเปรย์นะคะ เครื่องสำอางพิเศษพิเศษสำหรับท่านชายค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติค่ะ มีขายตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ แต่ถ้ายังไงยังไม่มั่นใจก็ต้องใส่กางเกงในไทเกอร์แอปเปิลค่ะ อย่างคุณสมรักคำสิงห์นะคะ วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยค่ะ
มา ถึงยกสุดท้าย จบคู่นี้ไปแล้วนะครับพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีกับกิติชอโรชัยคู่ต่อไป น้ำหนักเยอะหน่อยคู่ต่อไปนะครับ ทุกวันเสาร์ ศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเริ่มชก สิบเอ็ดโมงครึ่ง ช่องสามถ่ายทอดสด แฟนก็ให้กะ เข้ามาชม เรียกว่าแน่นทุกเสาร์ เวทีเป็นเวทีติดแอร์ และเวทีที่นี่นะครับใครที่ได้เป็นแชมเปี้ยน ในรุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ที่มีเข็มขัดของแชมเปี้ยนอ้อมน้อยหรือเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคาดอยู่แล้วนี่ มีเงินเดือนพิเศษอีกเดือนละ ห้าพัน บาทมารับได้ทุกเดือนนะครับเป็นเวทีมวยแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้
แล้วก็ ต้องบอกว่าแห่งเดียวด้วยนะครับยังยืนหยัดอยู่อย่างนี้ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของเราจริงๆนั้นต้องการจะส่งเสริมนะครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทย ยกสุดท้ายเรียกว่าเป็นสามนาทีทองของทรงพลจะได้หรือเปล่า ผู้ที่ตอบก็คือรวยครับ เดี๋ยวเราก็จะมีทองคำนะครับทองคำแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมอบสามกับห้าบาทใครจะได้อยู่ที่ใครนั้น สักครู่เดียวทราบผลครับ
แม่ กรรมการผู้ห้ามสนธยา ดูลีลาการชกของทั้งคู่ น้ำเงินทรงพล แม่รวยนี่ รายนี้จากศรีสะเกษ ตัวติดเดียว แต่ว่ามา อาวุธหลากหลายเร็วฉลาด รายการมวยในศึกแพรนานาวาอังคารที่แปดพฤษภาคมที่เวทีลุมพินีรายการนี้ มีกันสาธรและก็ตึงเป็นผู้ช่วยงานนี้ก็ของเชนเมืองชน มาดูว่าทองไทยนะครับจะซัดกับตอปาตักวันเฉลิมเตี้ยมหาภัยกับอักษรพิฆาตคือทองไทยกับตอปาตัก แล้วก็แข้งมังกรคือเมธีเจดีพิทักษ์กับเพชรอรุณสสุวรรณภักดีรุ่งจรัสจะลดชั้นมาเจอกับดาวรุ่งก็คือบรรพตตอศิลาน้อยแล้วก็นอกนั้นในรายการเป็นมวยชุดมรดกเล็กๆอ่ะ ขึ้นมาก็แฟนมวยต้องลุ้นกันในศึกแพรนานาวาอังคารที่แปด พฤษภาคมที่เวทีลุมพินี
ตีกลองเร่งปลายยกสุดท้ายนะครับ รวยหรือทรงพลทรงพลเดินลุยเลยครับ แต่ที่เรียนได้ทราบแล้ว ตอนนี้ทาง รวยนั้นมั่นใจครับว่าเขาได้ออกอาวุธได้ดีกว่าทำได้ดีกว่าก็ ประคับประคองไว้นะครับสับมวยบอกรักษารูปมวยไว้อย่าให้เพลี่ยงพล้ำเป็นใช้ได้ กรรมการแยกทั้งคู่ออกไป ตีกลองก็เร่งปลายยกสุดท้ายแล้วครับ หมดยกสุดท้าย กรรมการสนธยาแพลนันครับชลอวิเศษชัยยะ สุดท้ายก็โกมลใบเงินครับและผู้ชนะก็คือนักชกฝ่ายแดงรวยอคุณธรครับ ตอนนี้ผู้จะมอบทองคำห้าบาทก็คือคุณขาวผ่องสิทธิชูชัยครับหัวหน้าแผนกกิจกรรมพิเศษบริษัทโอสถสภาจำกัดครับ เครื่องดื่มจุดสามห้าเจ็ด ก็รับไปนะครับทองคำห้าบาท
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี